ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper 11 ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Variety ก่อนนอนกับเรื่องจริง Night Life ของเราครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เด็กๆหลายโรงเรียนเนี่ยเริ่มทยอยเปิดเทอมกันแล้วนะยังไงพี่พีเคเนี่ยขอให้น้องๆมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็ตั้งใจกับการเรียนด้วยกันละกันไหนๆก็พูดถึงเรื่องเด็กกันแล้วเนี่ยคืนนี้เราเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปรำลึกความหลังกับภาพเด็กผู้ชายคนนี้กันต่อกับภาพนี้ครับ จำได้ไหม หรือว่าจะเป็นภาพนี้สี่ยอดกุมารแล้วก็ภาพนี้ อ่ะเอาอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมยังจำไม่ได้ว่าเขาคนนี้คือใครขออนุญาตเรียนเชิญเด็กชายเจ้าของภาพนี้ออกมาเลยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ทำไมคุณโตมาคุณหล่อขนาดนี้
สวัสดีครับ
เรื่องจริงในไลฟ์ยินดีต้อนรับมิตร มิตรชัยสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ภาพชุดนี้กี่ปีมาแล้ว
เกือบ 20 ปีได้ครับ
ตอนนั้นเท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห นานเนาะ
เท่าไหร่
ประมาณ 7 ขวบครับ
เนี่ยแล้ว
ตั้งแต่ 4-5 ขวบเลยครับ ยาวมา 7 ขวบ 8 ขวบประมาณนี้ครับ
งั้นบอกพี่แต่ละรูปรูปไหนที่อายุ น้อยที่สุด
น้อยที่สุดจะเป็นรูปที่ถ่ายกับพี่ชาย พี่เอชยาครับ ก็คือรูปที่เล่นละครเรื่องนายฮ้อยทมิฬ ตอนนั้นเป็นละครเรื่องแรกเลยครับ ประมาณ 4 ขวบครับ
ตอนนั้นนี่อันนี้
อันนี้แก้วหน้าม้า อันนี้ต่อมาครับ อันนี้ก็เรื่องที่2ต่อมาเลย
แสดงเมื่อกี้คือ4 ขวบ
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นรู้ไหมว่าการเขาบอกไหมผู้กำกับบอกไหมต้องโพกหัวไม่ต้องไม่ใส่เสื้อเนี่ย
ไม่บอก ตอนนั้นน่ะผมเข้าใจว่าการถอดเสื้อเล่นละครเนี่ยหมายถึงว่าเราเป็นตัวประกอบ ตอนนั้นก็เข้าใจแค่ว่าเราอะมาเป็นเอ็กซ์ตร้าเป็นตัวประกอบอะไรเงี้ย สรุปว่าออกทั้งเรื่องเลย
แล้วพอเรารู้เรื่องจริงเมื่อไหร่สักกี่ขวบถึงจะเข้าใจ concept ของละคร
ก็สักประมาณ 6-7 ขวบนี่แหละครับ
แสดงว่าตอนนั้นคือเหมือนกับกึ่งถูกบังคับให้เล่นบัตรหรืออยากเล่นเอง
กึ่งๆครับ กึ่งๆ เพราะว่าตอนนั้นผมเล่นลิเกด้วยแล้วก็เล่นละครด้วย ทีเนี้ยมันก็เหมือนเราเข้าใจว่าเรียนด้วยทำงานด้วยคือชีวิตปกติ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะวัยทำงานเนี่ยบางคนก็มาทำแบบอายุช่วงโตแล้วใช่ไหมครับ แต่เราต้องอยู่กับสิ่งนั้นน่ะมาตั้งแต่เด็กเลย
เพราะว่าพี่ชายพี่สาวนี่เขาก็ทำงานตั้งแต่เด็กด้วยป่ะ
เด็กมากครับ
เขาก็เลยปลูกฝังมาเลยใช่ไหมอ๋อเรื่องไหนที่ได้รางวัลเมขลาทองคำ
ใช่ครับเด็กมากครับ เรื่องแม่ค้าครับ เมื่อกี้ที่กอดกับพี่หนิงอยู่ เรื่องนั้นก็จะเล่นเป็นเด็กจรจัด เพราะอย่างผมอะผมเป็นเด็กต่างจังหวัดอยู่แล้ว ก็แทบจะไม่ต้องเล่นอะไรเลย
เป็นธรรมชาติที่สุดเป็นตัวของตัวเองง่ายสุดแล้ว
เป็นธรรมชาติ ครับผม
คุณผู้ชมครับจากเด็กชายมิตรหน้าตาแป้นแลนเนี่ยขวัญใจคอละครของเราแฟนลิเกของเราเมื่อ 20 ปีที่แล้วดูตอนนี้หล่อเท่และตอนนี้นะกำลังกระชากเรตติ้งช่อง 7 มากๆเลยกับพี่ชาละวันถูกต้องไหม
ครับผมใช่ครับ
เห็นเมื่อกี้ทีมคัสซูบอกพี่บอกเลยว่าเขาติดตามดูมิตรอยู่ตลอด
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บทนี้เลยนะ แล้วก็หลายเรื่องราวบอกด้วยนะครับว่าที่ใช้แง่คิดเอาอย่างนี้ขออนุญาตมิตรไปนั่งคุยที่โซฟาเชิญครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เนี่ยเราเกริ่นกันว่าพี่มิตรของเราเนี่ยกลายเป็นพี่ชา
ครับ
ขวัญใจเด็กๆมันมาได้ยังไง
ก็มาจากชาละวันนั่นแหละครับที่ผมได้มาแสดงเป็นพญาจระเข้
อืม อืม
นะครับในเรื่องนี้ก็ได้แสดงถึงบทบู๊ด้วยซีนอารมณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะกลายเป็นขวัญใจของน้องๆเพราะอย่างที่เรารู้ครับละครพื้นบ้านเราจะมีน้องๆฟันน้ำนมเนี่ยเป็นฐานแฟนอยู่แล้วแต่สิ่งที่นอกเหนือไปจากนั้นสำหรับบทบาทพญาชาละวันเนี่ยไม่ใช่แค่เด็กๆก็จะมีกลุ่มสูงอายุด้วยซึ่งเป็นฐานครอบครัวมิตรชัยอยู่แล้วก็มี
อืม อืม อ๋อ
ทีนี้เราก็จะได้ครบมากขึ้น
เอาพูดถึงเรื่องน้องๆก่อนเด็กๆฟันน้ำนมก่อน
ครับผม
ประสบการณ์ที่ประทับใจที่สุด
ผมจำได้เลยคือผมไปโชว์ตัวที่หาดใหญ่
อืม
เด็กน้องๆเนี่ยเป็นวันเด็กเขาก็จะมานั่งเกาะขอบเวทีกันเลยเพื่อจะดูไกรทองชาละวันรอกันแบบว่าโอ้โหตั้งแต่เช้าอะครับ พอชาละวันปรากฏตัวขึ้นไปพี่นึกคำว่าวงแตกออกไหม
อืม
กลัวจระเข้เราไม่รู้เราจะดีใจ <laughs> เราจะเสียใจดิ
เขากลัวเรา
เขากลัวเราเขาวิ่งไปหลบหลังผู้ปกครองกันน่ะนั่นคือถ้าเกิดว่าคนไม่ได้อยู่สถานการณ์ตรงนั้นจะไม่รู้เลยว่าวงแตกเป็นยังไง
แล้วตอนนั้นคนทั้งหมดประมาณกี่คน
เต็มห้างครับ
เหรอ
เต็มห้างทั้งชั้นบนและชั้นล่างแน่นห้างเลย
แล้วเด็กวิ่งหนีไปแล้วเดี๋ยวก่อนถ้าเด็ก
ก็วิ่งเบียดกันแล้วเสียงดังแบบเต็มห้างแน่นห้างเลย
วิ่งกลับไปหลบหลังผู้ปกครองมันก็ต้องเป็นโบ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 อย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เหรอ
นั่นแหละคือเหตุการณ์ที่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย น้องๆหนูๆหรือเด็กๆเนี่ยเขาอินกับความเป็นชาละวันจริงๆนะเขาถึงมีความเฮ้ยชาละวันมาแล้วอย่ากินหนูนะตะโกนขึ้นมา
อืม เดี๋ยวก่อนแล้วตอนนั้นแต่งตัวยังไง
แต่งตัวเป็นจระเข้เลยครับ
อย่างนี้เลยอ๋อ
แบบนี้เลย แบบนี้เลย
ไม่ต้องเด็กหรอกเป็นพี่ก็กลัว
<laughs>
<laughs> แล้วบอกเขาไหม
ก็บอกครับบอกว่าในเรื่องเนี่ยพี่ชาละวันดุแต่ตัวจริงเนี่ยพี่ใจดี
นี
อะไรอย่างเงี้ย่แล้วเราก็มีการลงไปเล่นกับเด็กๆด้วยนะเขาก็ยังหนีอยู่บางกลุ่มหนีบางกลุ่มก็ลุมเข้ามาจับอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม้ว่าลูกผู้ชายชื่อไกรทองเนี่ยจบไปแล้วนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับละครเรื่องเนี่ยหลายๆเรื่องเลยนะที่มิตรเนี่ยประทับใจแล้วก็มีหลายเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้แต่คืนนี้เรามาฟังความคิดเห็นเขาหน่อยดีกว่า อย่างแรกความฝันลางบอกเหตุ
โหถ้าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผมเชื่อว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันจะมีความฝันไม่กี่ครั้งหรอกที่เรานานแค่ไหนเรายังจำมันได้
อืม
คือผมเนี่ยจะฝันเห็นจระเข้บ่อยมาก
อืม
ซึ่งสองครั้งใหญ่ๆครั้งแรกเนี่ยฝันว่าตัวเองยืนบนสะพานแล้วเห็นจระเข้ที่ตัวใหญ่เต็มคลองเลยครับ
อืม
เวลาม้วนตัวกลับทีต้องเอาหัวเอาหางงอเพื่อตัวใหญ่มากยังนึกในใจถ้าเราตกไปเราตายแน่อันนั้นคือครั้งที่หนึ่งที่จำได้และครั้งที่สองที่ผมฝันก็คือเห็นตัวเป็นคนเลยครับแต่หัวเป็นจระเข้
อืม อืม
ฝันเช้าแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นยังคิดว่าดูหนังเยอะไปก็มาค้นในฟีดในอะไรเงี้ยครับก็มาเจอเทวรูปเป็นรูปปั้นที่หนึ่งก็คือเป็นรูปปั้นพญาชลวัน
อืม
ที่วัดถ้ำชลวันจังหวัดพิจิตรซึ่งอันเนี้ยเป็น เหมือนเป๊ะเลยกับที่ผมฝันเห็น
แต่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่เคยรู้ครับซึ่งอันเนี้ยก่อนที่จะมาเล่นละครด้วยนะครับก่อนที่จะมาแสดง
ก่อนที่จะได้บท
เรื่องชลวัน
ตอนนั้นได้บทแล้วหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่มีใครบอกอะไรเกี่ยวกับละครเรื่องนี้เลยแล้วเราฝันเห็นท่าน
ยังครับตอนนั้น ใช่ครับ ผมหยุดละครไปแล้วด้วยช่วงนั้นเล่นแต่งานลิเกอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาฝันเห็น ผมก็เช้าวันรุ่งขึ้นจากอ่างทองครับขับรถไปพิจิตรเลย
อืม
ไปกับพวงมาลัยดอกดาวเรืองเนี่ยพวงเดียวไปถวายท่านผมไปบอกกับท่านแล้วไปเจอจริงๆก็คือเหมือนที่ผมฝันเลย
อืม
ผมก็ไปบอกว่า ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงฝันถึงท่านถ้าท่านอยากให้ผมทำกิจอะไรก็ให้ผมรับรู้แต่ถ้าแค่ให้เห็นแล้วได้มากราบไหว้ผมก็มาแล้ว
อืม
ผมมีแค่มาลัยมานะวันนี้เพราะว่ามากับความตั้งใจก็วางไว้ที่ตักท่าน
อืม
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากเลยพอหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนท่านรับรู้ครับฝนโปรยลงมา
อืม
ประมาณนาที2นาทีครับ กลับมาได้ประมาณไม่เกิน7วัน ก็มีโทรศัพท์มาบอกว่าให้เข้าไปคุยงานละครหน่อย ผมยังคิดในใจว่าถ้าผม ลงงานละครช่วงนั้นน้ำหนักขึ้น enjoy eating มากพี่
อืมอืม
ก็คงไม่สู้แต่ถ้าเกิดไปร้องเพลงประกอบละครเนี่ยคงไหว
อืม
ครับสบายอันนั้น พอเข้าไปถึงบทที่มากลางคือชลวันผมคิดในใจว่าถ้าเป็นละครเข้ามาช่วงนั้นน่ะยังไม่พร้อมจะลดน้ำหนักหรือว่ารับด้วย
อ่า
แต่ว่าพอเป็นบทชลวันคิดเลยว่าถึงความฝันถึงวันที่เราไปกราบท่าน ก็เลยตบปากรับคำเลยว่า ผมสู้ครับใช่ครับใช่ครับ
เล่นเลย วันนั้นเลย แล้วก็โด่งดังมากถึงทุกวันนี้
แล้ว เชื่อไหมว่ากว่าจะได้มาเล่นตัวนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่วันนั้นผู้ใหญ่บอกว่าลดน้ำหนักให้อีกสักหน่อยได้ไหม
อืม
10 โล
โห
หน่อยแล้วครับ <laughs> หน่อยแล้วครับ
เยอะนะเยอะนะ ไม่เราสองคนไม่ใช่วัยรุ่นกันแล้วนะ
<laughs> แล้วผมบอกว่างั้นผมขอเวลาเดือนหนึ่งได้ไหม
อืม
ท่านบอกว่า หัวเราะใส่ผมเลยให้7 วัน
บ้า
จะถ่ายแล้ว
แล้วตอนลงไปเท่าไหร่
7 วันผ่านมาก็ลงไป7 กิโลครับ
โหเก่งนะ
แต่ผมพูดว่าผมมีคนที่เข้ามาดูแลตรงนี้ไม่ใช่ว่าเอาลดอย่างเดียวนะก็คือมาดูแลสุขภาพอย่างดีด้วยเราก็ได้สุขภาพไปด้วยเท่ากับวันนั้นที่ผ่านมาเราลงไป7
อืมอืม
กิโล
เก่งมาก
แล้วก็ยังมีเวลาอีกสรุปเบ็ดเสร็จเลยอ่ะ10 กว่าวัน
อืม
ก็ลงได้จริง10 โลพี่ใช่ครับ
10 โล เรื่องต่อมา17 ปีกลับสู่อ้อมอกอาหรั่งไพรัตน์กับโปรเจกต์กว่า30
ครับ
ปีของลูกผู้ชายชื่อไกรทอง
อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อหลังไพรัตน์สังวริบุตรนะครับพี่หลุยพี่หลอดแม่กุ้งแม่นิดแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่เมตตาผมเพราะว่าผมห่างจากหน้าจอทีวีที่เป็นงานละครเนี่ย17 ปี
อืม
แล้วก็กลับมาอีกทีก็คือบทบาทพญาชลวันอันนี้ต้องขอขอบคุณโอกาสที่มอบให้ผมแล้วก็เชื่อใจผมว่าผมสามารถถ่ายทอดบทนี้ออกมาได้
อืม อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยพ่อหลังเนี่ยบอกว่า จะทำเรื่องนี้มาหลายปีแล้วครับแต่ก็ติดนักแสดงเรื่องบทนี้อะไรประมาณนี้ครับก็เลยมาตกผลึกกันที่ว่าสุดท้ายแล้วมาเป็นโอกาสที่ผมก็บอกแล้วว่าผมจะทำให้เต็มที่ก็สู้เต็มที่ครับ
แล้วก็ทำได้ดีที่สุดด้วยนะครับเรื่องต่อมาจระเข้บทของมิตรบนเวทีลิเก
เหมือนเรื่องบังเอิญนะพี่ เชื่อไหมว่าผมเป็นลูกหลานลิเกที่ไม่ชอบเล่นลิเกเลย ผมเกลียดการเล่นลิเกมาก
อันนี้เคยอ่านมา
ในตอนเด็กๆเนี่ยผมไม่ชอบเลยเพราะเหมือนกับเราอยู่กับมันทุกวันจนเรามีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ก็ได้เราไปมองแบบนั้นซะแล้วพ่อ เอาบทลิเกเรื่องไกรทองมาให้ฝึก พ่อจะให้ผมเล่นเป็นไกรทองฉากแรกเปลี่ยนกันเล่นยังไงก็เล่นไม่ได้พ่อผมไม่อยากเล่นอ่ะผมขอได้ไหม ผมขอเล่นเป็นจระเข้
อืม
นั่นคือตั้งแต่เด็กเลยจริงๆแล้วคนไม่รู้ว่าผมเล่นบทชลวันมาตั้งแต่เด็กในรูปแบบของลิเกครับ
อ๋อ อืม
ด้วยความเด็กอะครับมันคิดแค่ว่าแต่งจระเข้มันเท่มันเฟี้ยวดีพี่เราไม่อยากแต่งเป็นมนุษย์แค่นั้นเองและหลังจากนั้นน่ะก็แค่รู้สึกว่าเป็นบทเดียวที่เราอยากเล่นในการเล่นลิเกก็คือบทจระเข้
อืมอืม อืม เรื่องต่อมาไกรทองปะทะพระยาชาละวัน
เรื่องนี้ครับที่บอกว่ามันจะมีความยากของมันก็คือเรื่องนี้ คือฉากใต้น้ำพี่สู้กันใต้น้ำสู้จริงๆ
หมายถึงไกรทองกับชาละวันสู้กัน
ใช่ครับสู้
ใต้น้ำ
ถ่ายสู้กันใต้น้ำจริงๆไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเลยนะเวลาเราดำน้ำเนี่ยเราว่ายน้ำก็ว่ายากแล้วใช่ป่ะเราต่อสู้บนบกเนี่ยสรีระหรืออะไรก็มีความยากระดับหนึ่งแต่เมื่อทุกอย่างมันลงไปอยู่ใต้น้ำ
จริง อืม
และเราแต่งชลวันใส่วิกอีกเครื่องประดับอีกและที่สำคัญมีอาวุธอีก
อืม อืม
คนนั้นมีหอกผมมีมีด
อืม
สู้กันไปแรงต้านน้ำมันก็ยากผมเลยบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะยากมากมันเลยเป็นไวรัลที่คนพูดถึงก็คือชลวันปะทะไก่ทองใต้น้ำเพราะว่ามันเป็นฉากที่เหมือนมีการแชร์มีการแท็ก
อื ม
story ค่อนข้างจะเยอะมากก็คือฉากนี้คนจะชอบมาก
อืม ไกรทองมีหอกชาละวันมี
จริงๆอ่ะเรามีแค่เกล็ดกับ เล็บใช่ไหมครับแต่ว่าการนี้ก็เพิ่มเติมไปเพิ่มเป็นมีดให้มันดูแบบว่าสมน้ำสมเนื้อกันใช้หอกใช้มีดสู้กัน
อืม เพราะอย่างที่มิตรบอกว่าในน้ำมันมีแรงต้าน
ใช่ครับ
อย่างนั้นเวลาถ้าเกิดแบบในหนังจีนเนี่ยเฮ้ยใช่ไหมแต่ในน้ำคือเฮ้ย
จริงๆนะ
แล้วต้องทำไงอ่ะ
คือมันจะต้อง
ชาละวัน
จริงๆนะพี่มันไม่ไปให้
ก็ใช่ดิ
มันไม่ไปให้เราจะต้องเรียนรู้กับอาวุธที่เราใช้ให้มันเป็นเหมือนร่างกายเรา
แล้วทำไงอ่ะ อืม
มันไม่ใช่อาวุธแต่เราต้องสะกดจิตว่ามันคือร่างกายเราด้วย
อืม
เวลาเราเอาอาวุธแบออกเนี้ยมันต้านมันไม่ไป
อืม
แต่ถ้าเราพลิกลงแค่เนี้ย
อืมอืม
มันไปให้เลยแต่ถามว่า โหอยู่กันนะผมจำได้เลยว่านานที่สุดคือ4 ทุ่มดำน้ำกันนะครับถึงเกือบตี 4อีกวันหนึ่ง
โอ้โห
4 ทุ่มเกือบตี 4
6 ชั่วโมง
ใช่ครับ
อยู่ในน้ำตลอดเลย
ใช่ครับ
มันทำให้เราดำน้ำเก่งขึ้นไหม
เราดำน้ำได้อยู่แล้วพี่แต่ว่ามันทำให้เราอดทนมากขึ้น เพราะว่าเอาจริงๆเหนื่อยมากนะครับกับการ รับบทเป็นพญาชาละวันทั้งบนบกทั้งใต้น้ำทั้งซีนอารมณ์ทุกอย่างแต่ว่ามันทำให้เราภูมิใจเมื่อเราผ่านมันมาได้ขึ้นมาครับขึ้นมาจากน้ำด้วยความที่คลอรีนกับน้ำเกลือมันกัดตาไก่ทองอยู่ไหนมองไม่เห็นมันเลย <laughs> มันหายไปไหนไม่รู้มันมืนอยู่ข้างหน้าจริงเขาก็ไม่เห็นผมมองไม่เห็นก็ฟันกันพลาดมาโดนมือโดนอะไรก็มีบ้าง
เหรอเบลออย่างนั้นเลยเหรอ เอา แล้วทีมงานก็คือดำน้ำอยู่
ก็ลงไปถ่ายด้วยกัน
อืม
ลำบากด้วยกันตากตำด้วยกันครับ
อืม
ลงไปถ่ายอีกคนนึงก็คอยจับขาตากล้องไม่งั้นตัวลอยพอลอยกันอีกทีก็เอาใหม่คัดอยู่งั้นเนี่ย
อืม ใช่ อีกเรื่องนึงก็แล้วกันพญาชาละวันเล่นน้ำฝน
คือบางทีเนี่ยยังไม่มีวี่แววแต่พอเดินกำลังจะเข้าฉากปุ๊บ5 4 3 2โปรยมาแล้ว
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงฝนตกอ่ะเป็นเพราะเราป่ะเมื่อกี้ฝนตกอยู่ไม่รู้ทางบ้านจะได้ยินป่ะนะเพราะว่าที่สตูดิโอกันตนาเวลาฝนลงอ่ะมันจะดังมากเมื่อกี้พี่ฟังอยู่
เนี่ย ต้องถามว่าปกติตกหรือเปล่า
ไม่เคยตก
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่ที่เวลาถ่ายทำทุกคนจะบอกว่าปกติจะไม่มี แต่เวลาวันไหนที่ชาละวันจะเข้าซีนหรือว่าจะถ่ายบทเนี้ยจะมาทุกครั้งครับ
ในฐานะที่พี่ช่ำชองในการเป็นพิธีกรบนเวทีด้วย
ครับ ครับผม
อีเวนต์สดคงต้องบอก organizer ทุกคนนะครับว่าถ้าจะจ้างมิตรไปเนี่ยจ้างไปงาน indoor เท่านั้นนะ เพราะมาขนาดมากันตนาฝนยังตกระหว่างคุยเมื่อกี้เลย
ไม่ครับอันนี้ขอแก้ข่าวเลยนะ outdoor ผมก็รับนะครับผมจะมีวิธี
คุณอารับ แต่เดี๋ยวเขาฟัง มีวิธีไง
สายมูนิดนึงพี่
อ๋อจริงป่ะ
นิดนึงครับ
ที่มิตรเป็นสายมูแบบเข้มข้นไหม เรื่องจริง Night Life